ผมก็ อ่ามันจะมีอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ หน้านะครับสองร้อยยี่สิบสี่ หน้านะครับ รุ่นหนานะครับ เราจะเทียบกับ เล่มหนึ่งนะครับ ห่างชั้นกันมากนะครับ เราสามารถ นะครับ นะครับ มีความหนา ใครขยันอ่านหมดก็อ่านนะครับนะ <laughs> มันเยอะมากนะครับ อ่า ภาพนะครับ เป็นภาพสีนะครับ เป็นภาพสีนะครับ ก็ มี งานพันนะครับ งานพันสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว มี วงจร สิบแปด นิ้ว อุตสาหกรรม นะครับ คือถ้าเราใช้ วงจร สิบแปด นิ้วอุตสาหกรรมได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้กับ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วได้หมดนะครับ เพราะว่า วงจรวางขดลวดมันก็จะมีขดใหญ่ขดเล็กนะครับ แค่เราจะเอาออกขดเล็ก หรือเอาขดขดใหญ่นะครับ วงจรผมเขียนนะครับ ผมอย่างเช่นนะนะครับ วงจรจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับ ถ้าเรามีขดลวดอยู่สองขดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้พันสิบแปดนิ้วนะครับ วงจรจะออก ขดเล็กนะครับ ออกขดเล็กฝั่งที่หนึ่งนะครับ แล้วบางวงจรนะครับ ก็จะออกขดใหญ่ออกขดใหญ่ฝั่งที่สองก็มีนะครับ หรือจะออกขดใหญ่ฝั่งที่หนึ่งก็ได้นะครับ สายออกทางนี้นะครับ สายอีกข้างหนึ่งก็ต้องออกทางนี้ แล้วก็เชื่อมโยงเข้าไปนะครับ มันก็จะมีนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ออก ขดใหญ่ข้างที่สองนะครับ และอีกข้างหนึ่งก็คือออกขดเล็กนะครับ ข้างที่หนึ่งอย่างนี้ เราจะเอาออกขดเล็กขดใหญ่ได้หมดนะครับ ได้หมด เพียงแค่นะครับ อ่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะเอาสายออกหน้าหรือออกหลังก็อยู่ที่วงจรต่อขั้วปลายสาย มันก็จะมีแค่สองแบบแค่นี้เองนะครับ ออกออกหน้า กับออกหลังนะครับ ออกหน้าออกหลัง มีแค่นี้นะครับ สิบแปด นิ้ว สิบเก้า นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว อะไรก็แล้วแต่ ยี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ อ่า ก็จะมีวงจรวางขดลวดนะครับ หลายรุ่นหลายขนาดนะครับ อย่างเช่นที่ผมวาง สิบหก นิ้วอย่างเงี้ย อ่า สิบหก นิ้วขนาด ยี่สิบสอง มิลก็มีนะครับ สิบหก นิ้วนะครับ ขนาด ยี่สิบ มิลก็มีนะครับ วงใน สี่สิบหก วงใน สี่สิบแปด อย่างเงี้ยนะครับ วงใน สี่สิบหก หนา ยี่สิบห้า มิลอย่างเงี้ย ยี่สิบห้าจุดห้าห้า นะครับ หนา ยี่สิบห้าจุดสองห้า อย่างเงี้ย หนา สิบหก จุด นะครับ เจ็ดห้า รอบเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ รอบใช้เท่าไหร่ รอบ C ขดลวด ใช้ลวดเบอร์อะไรนะครับ แบบใช้อะไร run ใช้หนึ่งต่อหนึ่ง สตาร์ท ซี หนึ่ง ซี สอง ใช้หนึ่งต่อสอง อย่างเงี้ยนะครับ ค่าความต้านทานบางตัว มีให้ดูนะครับ มีให้ดูค่าความต้านทานของ run เนี้ยได้ เก้าสิบแปด โอห์มอย่างเงี้ย สตาร์ทเราได้ เจ็ดสิบ โอห์มอย่างเงี้ยนะครับ ค่าความต้านทานค่าโอห์มนะครับ ค่าโอห์ม อันนี้ แบบพันนะครับ แบบพัน อันนี้เอ่อ เบอร์ลวด อันนี้เป็นรอบนะครับ รอบ รอบของลาย ซี หนึ่ง ซี สอง ซี หนึ่ง ซี สอง สตาร์ท run นะครับ ขนาด กว้างคูณยาวเท่าไหร่ หนา ยี่สิบห้า มิล วงใน สี่สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำแบบอยู่ในหนังสือแล้วนะครับ ลองดูว่ามันเร็วหรือมันช้า อ่า เราทำหนึ่งตัว ตัวที่สองต้องดีนะครับ ตัวที่สองต้องดีนะครับ อันนี้คือยก ตัวอย่างให้สมาชิกดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้ สิบสี่ นิ้วถึง สิบหก นิ้วก็ได้นะครับ หนา ยี่สิบ มิลอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น สิบแปด นิ้วของฮาตาริก็มีนะครับ สิบแปด นิ้ว อันนี้เป็น สิบหก นิ้ว อันนี้เป็น สิบหก นิ้วของพัดลมโบราณนะครับ National ค่าโอห์มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด โอห์ม สตาร์ทก็ สี่สิบ นะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ สิบแปด นิ้วอุตสาหกรรมมีความหนา ยี่สิบ มิลนะครับ วงใน หกสิบห้า มิลนะครับ รอบเท่าไหร่นะครับ รอบเท่านี้เท่านี้ ใช้ R เท่าไหร่ R สาม ขีดสี่นะครับ R เล็กก็ ศูนย์ต่อศูนย์ก็ได้นะครับ สตาร์ท สามสิบห้า นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สามสิบห้า อ่า นี่เบอร์ลวดนะครับ สามสิบห้า แบบพัน รอบสตาร์ท สี่ร้อยห้า อันนี้เป็นรอบ run ที่มี run ขดใหญ่และขดเล็ก สตาร์ทมีแค่ขดใหญ่ขดเดียวอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็น สิบแปด นิ้วอุตสาหกรรมนะครับ เบอร์ลวดแบบพันค่าโอห์มเท่านี้ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มีข้อมูลให้รอบให้ขนาด วงจรให้นะครับ จะเอา วงจรออกไหนนะครับ ได้หมดนะครับ มีให้น่าจะ สมบูรณ์นะครับ นอกเสียจากผมผิดบ้างนะครับ ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นนี้เป็น สิบหก นิ้วผนังอย่างเงี้ย สิบหก นิ้วผนัง ใช้แบบเท่านี้เบอร์ลวดเท่านี้รอบเท่านี้อย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้เป็น สิบหก นิ้ว National นะครับ เบอร์ลวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รอบเท่าไหร่ อันนี้เป็น สิบหก นิ้ว ของมิซูนะครับของมิซูตัวนี้น่าจะเป็นของมิซูพอดูแบบก็น่าจะรู้แหละนะครับเป็นแบบนี้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้นะครับ ความหนาก็ ยี่สิบสามจุดหก วงใน สี่สิบหกอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น ความต้านทานของ แบบของ ยี่สิบสอง นิ้วนะอ่าใช่ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ แบบขดหนึ่งขดสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วปลายสายนะครับ ในเนื้อหานะครับ เนื้อหา สารบัญจริงๆ ก็มีเนื้อหาอะไรบ้าง พื้นฐานงานพันคอย การวัดขนาดสเตเตอร์นะครับ สาเหตุหลักต้องพันใหม่คืออะไร พันคอยมอเตอร์ สิบแปด นิ้วนะครับ พันคอยมอเตอร์เครื่องซักผ้า ถังซัก ถังปั่นแห้ง งานซ่อมพัดลมนะครับ โครงสร้างและส่วนประกอบพัดลม วงจรขดลวดคอยมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น งาน สิบแปด นิ้วฮาตาริเนี่ยนะครับ แนวทางการพันคอย วางลวดยังไง พันครั้งที่หนึ่ง พันครั้งที่สอง ขดใหญ่รอบเท่าไหร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะน่าจะละเอียดอยู่นะครับ น่าจะละเอียดอยู่นะครับ ราคาก็ อาจจะสูงนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ เพราะว่า เรามี ข้อมูลเยอะนะครับ ข้อมูลเยอะนะครับ เดี๋ยวอนาคตคาดว่ามันก็ต้องจะเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกแหละผมว่านะครับเนาะอ่า อ่ะ เล่มหนึ่งก็ยังมีอยู่เล่มสองก็มาใหม่นะครับในวันนี้เพียงห้าสิบเล่มเองนะครับเหลือประมาณสิบเล่มนะครับน่าจะประมาณสิบเล่มนี่แหละนะครับนี่คือหนังสือนะครับหนังสือคู่มือซ่อมพันมอเตอร์เพื่ออาชีพเลยแหละนะครับงานซ่อมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูงานซ่อมก่อนนะครับงานซ่อมก็เยอะอยู่นะ งานซ่อมเนี่ย อ่ะนี่ งานซ่อมนะครับงานซ่อมถ้าดูจากสารบัญนะถ้าดูจากสารบัญงานซ่อมเนี่ยงานซ่อมตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง อ่าโครงสร้างวงจรงานซ่อมจนถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบ หกสิบเลยนะครับ งานซ่อมก็วัสดุอุปกรณ์เรียกว่าอะไรบ้างอย่างนี้เลยนะครับก็พวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับจะมีค่าประมาณการนะครับค่าประมาณการของเนี่ย ประเมินราคานะครับการประเมินราคาของอะไรให้พอคร่าวๆนะครับนะพอคร่าวๆเพราะว่าอยู่ที่พื้นที่ของเราเองนะครับอ่าอาการใบพัดไม่หมุนนะครับคืออะไรบ้างไฟไม่เข้าต้องเปลี่ยนค่าอะไรเท่าไหร่ก็ ประมาณนะครับมาประมาณไว้นะครับประมาณไว้ก็เผื่อ สมาชิกนะครับ อาอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะเอาราคาเท่าไหร่ค่าประมาณนี้นะครับผมให้ค่าอยู่ กลางๆนะครับนะอ่าก็จะ อย่างเช่นถ้าสวิตช์เสียอย่างเงี้ยนะครับเราสั่งค่าราคาอะไรก็จะอยู่ประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับราคาของเราที่เราทำห้าสิบ หกสิบบาทหรือหนึ่งร้อยก็ได้นะครับราคาประเมินการทั้งค่าอะไรรวมกับค่าช่างเราก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบก็ได้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ capacitor นะครับเราราคาอะไรนะครับเรา ซื้อมานะครับอย่างน้อยๆก็สิบห้า ยี่สิบบาทสามสิบบาทอย่างเงี้ยเราก็เอาราคาอะไรมาถ้าเราซื้อของแท้ก็แพงนะครับห้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับ ราคาช่างก็ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบก็ว่ากันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นราคานะครับที่พันคอยใหม่อันนี้นะครับราคาพันคอยใหม่ ราคาพันคอยใหม่อาจจะเป็นสิบสอง สิบสี่นิ้วราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้สิบหกนิ้วอาจจะเป็นสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบก็อยู่ประมาณนี้หรือราคาเราจะ ส่งอาจจะห้าตัวขึ้นไปสิบตัวขึ้นไปนะครับก็ เป็นราคาประเมินราคาไว้พอคร่าวๆนะครับ งานซ่อมเราก็อ่าเลยตั้งแต่โครงการส่วนประกอบทั้งหลายนะครับก่อนจะลงมือซ่อมพัดลมก็มีขั้นตอนการถอดนะครับถอดอะไรไปบ้างนะครับถอดอะไรบ้างก็ถอดให้หมดเลยนะครับถ้าเราจะซ่อมแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับใช้ยังไงบ้างนะครับก็จะมีค่าให้อ่านพอประมาณนะครับพอประมาณ อันนี้ก็เป็นการสร้างชุดแผงวงจรนะครับชุดแผงวงจรนี้ก็คือวงจรไดอะแกรมพอคร่าวๆนะครับก็จะมีสวิตช์ปลั๊กเต้าเสียบหลอดไฟนะครับต่อเชื่อมเราก็หาอุปกรณ์แบบนี้มานะครับหลอดไฟเต้าเสียบปลั๊กสวิตช์นะครับอุปกรณ์แบบนี้มีอะไรบ้างนะครับปลั๊กเต้าไฟแล้วก็มาต่อเป็นวงจรในลักษณะแบบนี้นะครับอ่า ต่อมาก็จะเอาไปใช้แล้วก็เสียบพัดลมเข้าตรงนี้เลยนะครับเสียบพัดลมเข้าตรงนี้อันนี้ก็ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปนะครับแล้วก็ สวิตช์นะครับสวิตช์เปิดปิดก็ ดูที่หลอดนะครับต่อมาเริ่มแรกคือ ปัญหามีอะไรบ้างไฟไม่เข้าพัดลมก็ไปไล่ดูนะครับก็อ่านดูว่าเราจะดูส่วนไหนบ้างอ่านู่นแหละตั้งแต่ฟักหรือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมานั่นแหละผมนะครับไล่มาเลยนะครับไล่มาสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองกดสวิตช์สองเป็นยังไงไล่มาเรื่อยๆครับนี่คืองานซ่อมนะครับอันนี้สาเหตุพัดลมไม่ทำงานตรวจ capacitor อะไรต่างๆก็ตรวจให้หมด capacitor บวมอะไรต่างๆก็ตรวจเช็คนะครับบูชแกนผ้าซับน้ำมันสักหลาดเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนยังไงถอดยังไงก็ถอดออกหมดถอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชก็ประมาณนี้นะครับชุดบูชชุดน้ำมัน นะครับ สายรัด หยอดน้ำมันปิดฝาถอดออกเป็นยังไงเอาเข้ายังไงนะครับก็ประมาณนี้พอคร่าวๆนะครับพอคร่าวๆให้สมาชิกได้ดูกัน ถอด แกนพัดลมยังไงนะครับทางถอดออกต่อเข้ายังไงนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็มาดูที่ทุ่นเรา นะครับดูทุ่นอ่ะพอเข้ากันนะครับประมาณนี้นะครับ รอให้ สมาชิกได้ ลองดูนะครับ ว่าดีหรือไม่ดียังไงก็ ย้อนมาหาผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ เนื้อหาให้ดีขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือหนังสือนะครับนะ สมาชิกสนใจก็ยังเหลือให้สมาชิกได้ หาสั่งดูอ่ะ